สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอนุวัฒน์ สงคง เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานเกษตรอำเภอละงู จังหวัดสตูล ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการผลิตและการตลาดผักปลอดภัยของเกษตรกรรายย่อยและเกษตรกรแปลงใหญ่ จำนวน ยี่สิบ ราย ณ แปลงใหญ่ผักตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง ทั้งนี้เกษตรกรได้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้านการวางแผนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง การลดต้นทุนการผลิต โดยการลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ปรับเปลี่ยนมาใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทน สอง การเพิ่มผลผลิต ศึกษาเทคนิคและวิธีการในการปลูกพืช สาม การพัฒนาคุณภาพผลผลิต โดยส่งเสริมการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี สี่ การบริหารจัดการกลุ่มด้วยตนเอง สามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ห้า การจัดการด้านตลาด เน้นการรวมกลุ่มกันจำหน่าย และแผนการบริหารจัดการปัจจัยการผลิต โดยเกษตรกรที่มาศึกษาดูงานมีแผนในการจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ต่อไป